กลับมาอีกครั้งกับสัมมนา Elliott Wave เครื่องทำเงินรุ่นที่ 3 ตอนไล่ล่าหา 3 โดยครูไก่กนิษฐารอดดำ กับลูกเล่นที่มากกว่าเดิม พร้อมทีม support สำหรับมือใหม่ รีบจองด่วนวันนี้ โทร 086 490 2823 หรือทาง LINE ID แล้วพบกันวันที่ 3 4 และ 10 ตุลาคมนี้ ที่โรงแรมแมนดารินสามย่านที่เก่าเวลาเดิม จัดโดย Business Line and Life ชีวิตธุรกิจที่มีความสุข
สวัสดีครับคุณม่อนครับ
ค่ะ BSBM หลุดไปแล้วนะคะ1บาท
หลุดแล้วก็เลิกไปครับ
ค่ะ หลุดแล้วเลิกเลยนะฮะ
เพราะว่า ดูแรงขาย
ค่ะ
ของเขาแล้วเนี่ยเมื่อเช้าก็พยายามขึ้นมานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีแรงตบขายลงมาดูมาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ค่ะ
ถ้าอาการแบบนี้เราทิ้งไป
ทิ้งไปนะฮะ
อาการแบบนี้ทิ้งไปนะครับไม่ต้องไปอะไรอาวรณ์คือจบตรงนี้ก็คือจบแค่นี้เจ็บแล้วจบตรงนี้มันสั้นๆนะฮะ
ค่ะ
อย่าไปยืดเยอะกับเขานะครับ
อืม
เอาไว้มารอบใหม่ค่อยว่ากันแต่ว่าตรงนี้เราจบก็จบไปก่อน
ค่ะตลาดยังถอยอยู่นะคะพี่รอบนี้
ครับ ตลาดก็ยังไปไม่ไหวแล้วครับดูว่าลุกไปไม่ไหว ยุโรปก็ประกาศตัวเลขบางตัวเลขออกมาชะลอตัวนิดนึงแล้วก็
EU ฮะ
อาจจะกังวลว่าเดี๋ยว คืนนี้อเมริกาอาจจะย่อๆหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะก็รอดูแล้วก็ ที่มีระเบิดที่จีนเองเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูความคืบหน้าวันสองวันก่อนว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ
ค่ะค่ะ
นี่ ส่วน ตลาดตอนนี้เนี่ยอย่างวันนี้ต้องยอมรับว่าตลาดมันดูยากมากคือดูยากไม่ได้ดูยากหรอกดูออกว่ามันไม่ไหวแต่ว่า ดูยากหมายความว่าเลือกหุ้นยาก
ค่ะ
ตลาดมันซึมซึมหงอยหงอย วอลุ่มน้อย นะฮะ การเลือกหุ้นก็บอกโอ้โหมันจะเลือกแล้วมันจะได้เรื่องไหมเนี่ยนะฮะก็
อืม ค่ะ
แต่ก็ดูหุ้นที่อิงจาก สัญญาณเทคนิค มีสัญญาณให้เราเล็กๆให้เราหวังเล่นได้แล้วก็
ค่ะ
มี story เล็กๆให้เราหวังเหมือนกันนะครับหุ้นตัวนี้ก็เคยแนะนำมาหลายเดือนที่แล้ว
ค่ะ
นะฮะหลายเดือนที่แล้วก็แนะนำแล้วก็มันก็วิ่งวิ่งสั้นๆวิ่งไปวิ่งมาไม่ได้ไปไหน นะฮะก็เอาสักทีหนึ่งนะครับลองดูซิว่าจะเป็นยังไง เพราะว่า
ค่ะ
หุ้นตัวนี้ก็ มันมีพฤติกรรมแปลกๆเกิดขึ้นคือมี volume เกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้
ค่ะ
นะทำให้มองว่าเอ๊ะมันมีกลุ่มทุนเข้ามาเก็บหรือเปล่า นะตัวนี้ก็คือตัว ML ของ
ค่ะ
ML Maida Leasing
ของคุณประมวลเอี้ยวศิวิกุล
ของโตโต้ นี่แหละ ช่วงต้นเดือนกันยายนมีวอลุ่มก้อนใหญ่เข้ามาติดต่อกัน1สัปดาห์ครับผมว่า แล้วราคาวิ่งขึ้นมาจาก1.40 บาทไป2 บาทกว่า
เปรี้ยว
ทำให้แล้วก็มันมีข่าวออกมาทำนองว่า มีการเจรจากลุ่มทุนใหม่เข้ามาถือหุ้น
อืม
แต่ก็ยังเงียบอยู่นะฮะเงียบอยู่ผมก็มองว่า มันไม่จะเกิดแบบนี้คุณม่อนคือเกิด การเก็บหุ้นล็อตหนึ่งเข้ามาก่อน อันนี้คือพฤติกรรมของหุ้นทั่วๆไปนะฮะก่อนที่จะมีข่าวจะโดน backdoor เนี่ย จะถูกซื้อหุ้นล็อตหนึ่งขึ้นมาก่อน เหมือนคล้ายๆอย่างนี้เลยนะฮะคล้ายๆอย่างนี้เลย
ใครจะมาดอแกเนี่ยเอ้ย backdoor
ไม่ตัวบริษัทเองเขาก็พูดชัดนะฮะว่าอยู่ระหว่างการเจรจา ขายหุ้นนะฮะ
<laughs> ญี่ปุ่นอะไรนั่นป่ะที่เขาเคยคุย
ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นรายไหนนะฮะยังไม่รู้เป็นรายไหนแต่ก็ไม่ไทยว่าญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะค่ะพี่ เห็นคุยมาหลายรอบ อืม
ก็ ดูเอาผมว่าหนึ่งคือถูกเก็บหุ้นไปแล้วหนึ่งล็อต
หุ้นลิสซิ่งนะฮะตัวนี้ไมดาลิสซิ่ง
ถูกเก็บหุ้นไปแล้วหนึ่งล็อตแล้วก็
ค่ะ
ส่วนถ้าเกิดมีการเจรจาขายกันจริงก็ว่ากันที่ราคาเจรจา
อืม
แต่ก็มีล็อตหนึ่งเก็บไปแล้วก็อาจจะซื้อกี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่สมมุติว่าเจรจาซื้อ 15% นะฮะแล้วอาจจะถูกเก็บไปแล้วหนึ่งล็อต 10% เป็น 25% ประมาณนี้จะเป็นการตั้งข้อสังเกตนะฮะซึ่งก็มีความเป็นไปได้ของหุ้นตัวนี้อยู่
อืมค่ะ
ก็อิง แล้วอิง story แล้วอิงกราฟด้วย
ค่ะ
ถ้าราคาหุ้นเนี่ย ค่อยๆไต่ขึ้นไปไปถึงบาท90ว่าทำท่าจะผ่านผมว่ามีแวว นะรอบนี้นะฮะ
บาท 70นะ
ตอนนี้ไม่ใช่ดิตอนนี้บาท90สิ
บาท 79
บาท90
ต้องรอผ่านบาท90นะฮะ
คือถ้าเกิดราคามันไปถึงบาท90แล้วก็แข็งแรงจริงนะฮะผมว่ามีแววละ
ค่ะ
มีเรื่องแล้วผมว่ามีเรื่องแล้ว
มีเรื่อง
มีเรื่องแล้วนะ แล้วก็เราให้เวลาสัก 1-2 วีคก็พอไม่ต้องคิดไกล ภายใน2วีคนี้ถ้าราคามันสามารถจะวิ่งไปตรงนั้นได้ผมว่ามีต้องมีกระแสดีแล้ว
วิ่งไปถึงตรงนั้น
แต่ว่าถ้าเกิดราคาหลุด1.70 บาท เลิก
หลุด1 บาท
ภายใน2 วีค
10เลิก
ภายใน2วีคนี้
ภายใน2 สัปดาห์
นะฮะ ไม่ต้องถึง1.70 บาทก็ได้เอาแบบหลุด1จุดระหว่าง 1.72 กับ 1.74 ถ้ามันหลุดลงมาเนี่ยเราพอเลย
1.72 1.74
นะครับมีจุดในการที่จะเล่นเป็นรอบๆไปด้วยเพราะตลาดตอนนี้
เลิก
แววของเซ็ตโดยรวมไม่ค่อยดี
โอ้เนาะ
ไม่ค่อยดีครับ
วันนี้ทำไมไม่ยืนให้เป็นเขียวเล่า
นะฮะเพราะว่า
<laughs> มาแดงทำไมล่ะ
วอลุ่มตลาดมันน้อย วอลุ่มตลาดมันน้อย
ที่อื่นเขียวปืดเขียวปืดเลยนะพี่นะ
ก็เรามีเรื่องธนาคารมาธนาคารตั้งสำรองเพิ่ม
อ๋อผลประกอบการ
นะครับ แล้วก็ ICT ก็ มีเรื่องสัญญาสัมปทานมีปัญหาผมว่าตอนนี้มันยุบยับไปหมดเลยหุ้นใหญ่เล่น เพราะหุ้นใหญ่มันลงมันก็ดึงหุ้นเล็กมาด้วย
อ๋อมันเลยไม่สามารถใช่ไหมฮะ
ใช่หุ้นเล็กวันนี้เหี่ยวนะหุ้นหลายๆตัวที่กระแสดีๆเนี่ยวันนี้ก็ไม่มีใครอยากเล่นนะก็เหมือนอย่างเงี้ย
อื ม
ครับ ลองดู ML ผมว่าเขาจับรอบดูแล้วกัน
ค่ะ แล้วเทคนิค
นะครับแต่ก็ย้ำว่า ครับ
ML อันนี้ก็ประมาณที่พี่บอกใช่ไหมฮะเทคนิคเราเล่นเทคนิคหรือเล่นข่าวอัน
ครับ มันผมอย่างเงี้ยวันนี้เล่นเทคนิคแล้วข่าวเอาข่าวที่มันซ่อนอยู่ตรงนี้เอามาพูดให้ฟังว่ามันมีเรื่องนี้อยู่
อ๋อฮะฮะ
นะฮะ แล้วก็ดูราคาประกอบว่าถ้าเกิดราคามันผ่านตรงแนวต้านที่ผมบอกไปเนี่ยแสดงว่า
อืม
มีลุ้นนะว่าไอ้ข่าวได้ว่าเป็นจริงเพราะว่า มันถูกเก็บหุ้นมาแล้วหนึ่งรอบ
ค่ะ
นะครับบาท90นะครับถ้าเกิดตรงเนี้ยทำบาท90แข็งแรงแล้วผ่านได้ผมว่า มีโอกาสเป็นจริงเรื่องการขายธุรกิจ
อืม
นะฮะ
เอาเซ็ตแล้วพี่กะรอบนี้ขนาดไหน
ครับ ก็ ก่อนหน้านี้ที่เคยมีข่าวตัว ML เนี่ยว่าจะขายหุ้นราคาอะไรเท่าไหร่ผมเข้าใจว่า ถ้าผมจำไม่ผิดมันจะ2 บาทกว่า
ค่ะ
ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ต้องดูว่าใครมาซื้อถ้าเกิดคนมาซื้อแข็งแรงหุ้นก็อาจจะไปเยอะ
อืม ค่ะ
นะครับต้องดูตรงนี้ทีหนึ่งเอาว่าตรงนี้เราจับเทคนิคไปจับทางเทคนิคไปบาท90ตรงนั้นเป็นจุดในการ follow buy นะครับ หลุดบาท72แล้วกันนะบาท72เลิก
ค่ะ จ้ะ
นะครับวันนี้ฝาก
ได้
ML ครับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะก็เป็นรายละเอียดทางด้านเชิงเทคนิคแล้ว